สวัสดีครับยูครับอยู่ในช่องกูยู Channel นะครับ ต้องยอมรับว่าในปี สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้รองเท้าที่มาแรงที่สุด ก็หนีไม่พ้น Nike Dunk ที่หลายๆคนต้องการและเป็นที่ hype มากๆในช่วงนี้ รองเท้าที่จะเอามาคุยในวันนี้ก็คือ Nike Dunk Low Off-White X Futura ใช่ ผมได้คู่นี้มารีวิว ต้องขอบคุณพี่ฉินของร้าน Outcast ด้วยนะครับ ที่ให้หยิบยืมรองเท้าคู่นี้มารีวิวก่อน หน้าตาจะเป็นยังไงวัสดุดีไหมไปชมกันเลยครับ อยู่กับรองเท้า Nike Off-White X Futura Futura หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักแต่ Off-White หลายคนน่าจะรู้จักแล้ว Futura เนี่ยก็คือเป็น artist อยู่คนหนึ่งเป็นลุงละ แกก็มีอายุละ คุณลุง Futura เนี่ยเป็น artist ที่เป็นกราฟฟิตี้ชื่อดังนะครับ งานของแกส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์ เอ่อรองเท้าคู่นี้เนี่ยออกให้เห็นสาธารณชนเนี่ยครั้งแรกเนี่ยปีที่แล้วนะ สองพันยี่สิบ ช่วงประมาณปลายปลายปีในคอลเลกชัน Fashion Week สักอันหนึ่งเนี่ยของของ Virgil ซึ่งผมก็ได้มีโอกาสเห็นรองเท้าคู่นี้ แต่ก็ไม่คิดว่าจะได้รองเท้าคู่นี้มารีวิวก่อน ถือว่าเป็นโชคดีมาก ต้องขอบคุณพี่ฉินอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูรองเท้ากับผมดีกว่าว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมี detail ดีขนาดไหน คุณภาพ work ไหม รับชมกันเลยครับ มาชม detail ตัวรองเท้า Nike Dunk Off-White Futura ดีกว่า เริ่มตั้งแต่พื้นนะ นี่ตัวนี้เป็น Icy Sole มีลายเซ็นของคุณลุง Futura อยู่ด้านล่าง เนี่ยประมาณนี้ ส่วน detail ตรงหัวรองเท้าไอ้ตัว toe box เนี่ยมันจะเป็นสีขาว มันจะมีออกครีมครีมจุดๆ อะไรก็ไม่รู้อะบางคนเห็นตอนแรกก็จะแบบอย่างวะ คือมันเป็นลายกราฟฟิตี้ของคุณลุง Futura นะฮะ แล้วก็พร้อมลายเซ็นของเขา มันจะเหมือนกับเราใช้สเปรย์เนี่ยฉีดตรงผนัง ลายมันก็จะอยู่ตรงสีขาวตรงนี้ตรง toe box ด้านนี้ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ detail ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเชือกที่เราเห็นชัดเจนเลย ก็จะเหมือนกับไอตัว Dunk ตัวก่อนนะครับ ที่มันเคยออกมาเมื่อสามสี ตัวนี้ก็จะมีเชือกขึ้นมาเพิ่ม ไอเชือกนี้ก็เป็นเชือกกลม เหมือนรองเท้าพวกปีนเขา เชือกที่ให้มาสำหรับตัวเชือกปกติสีฟ้าก็คือเหมือนสีฟ้า ยู เอ็น ซี เป๊ะๆเลย มาดูที่ลิ้น ลิ้นเนี่ยหนังเนี่ยที่จับเนี่ยสัมผัสจะค่อนข้างนิ่มนะครับ ก็นิ่มเหมือนตัวไอตัว toe box ด้านหน้า แต่ว่าจะมีความหนากว่า ตรงขอบเนี่ยไม่ได้ตัด เอ่อไม่ไม่ได้เย็บ ตัดมา เออตรงป้ายเนี่ยเขียนคำว่า Nike ฝั่งซ้ายเนี่ยเขียนว่า Nike เอฟ แอล ก็คือ Futura ฝั่งขวาเนี่ย Nike โอ ดับเบิลยู ก็คือ Nike Off-White ตัวปลายเชือกของทั้งสองอันเนี่ยก็จะเขียนคำว่า Shoelace นี่สำหรับสีน้ำเงินเนาะ สำหรับสีส้มปลายเชือกก็เขียนคำว่า Shoelace จะเหมือนกันทั้งสองข้าง ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็น detail ที่เหมือนกับตัวก่อนหน้านี้ตรง swoosh ด้านข้างมีป้ายสีส้มนะครับ ส่วนด้านในที่ไม่ได้โชว์ออกด้านนอกเนี่ยก็จะเขียน detail คำว่าอะไรเนี่ย Off-White for Nike แล้วก็เป็นลายมือของคุณลุง Futura นะครับ เขียนคำว่า Nike Dunk Low อ่า แล้วก็ปีประมาณนี้นะครับผม ส่วนด้านในรองเท้า insole นี่เอามาให้ดู ประมาณนี้ครับ ลายคู่นี้ก็ถือว่าสวยลงตัว แล้วก็ค่อนข้างเด่นนะฮะ เตะตาตามสไตล์ Off-White คู่นี้คุณภาพหนังดีครับ เชียร์ให้ซื้อ เดี๋ยวไปชมคู่สีส้มกันต่อเลยครับ ครับผมมาพบกับ Nike Dunk Low Off-White x Futura คู่สีส้มนะฮะ เมื่อกี้ไปชมคู่สีน้ำเงินมาแล้วเป็นไง จี๊ดเนาะ สวยเนาะ ส่วนตัวชอบสีส้มมากกว่าอีกอะเดี๋ยวมาคุยสีส้มกัน อ่ะ detail อันดับแรก อ่า พื้นเป็นสีม่วงนะ เขียนคำว่า Futura ด้านในเหมือนกัน ตัว toe box คู่นี้จะเห็นชัดเจนเลยว่าลายเนี่ยที่มัน paint ลงมาเนี่ย ถ้ามองไกลๆมันเหมือนมัดย้อมนะ แต่ไอตัวเนี้ยคือเรามาดู detail กันใกล้ๆเนี่ยไอตัวรองเท้าด้านหน้าเนี่ยมันจะเหมือนเป็นลายสเปรย์แล้วก็มีลายเซ็นของของคุณลุง Futura นะฮะ เชือกสีส้มเหมือนกัน ส่วนในช่วงนี้เชือกที่ให้มาเนี่ยเป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินเนาะ สีกลม ก็จะตัดกับสีส้ม ส่วนปลายเชือกเนี่ยเหมือนกับคู่เมื่อกี้เลย เขียนคำว่า shoeless เชือกสีส้มก็เหมือนกันเขียนคำว่า shoeless ลิ้นรองเท้า คุณภาพหนังเนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆเลยต่างกันที่สี ตัวนี้เขียนคำว่า Nike เอฟ แอล ก็คือ Futura อันนี้เหมือนกัน Nike โอ ดับเบิลยู Off-White ขอบเนี่ยตัดเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยไส้ข้างในเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะค่อนข้างเก็บ detail ด้านข้างมาเป็นธีมแบบนี้เหมือนกันเป๊ะเลย ฝั่งนี้เขียนว่า เอฟ แอล แล้วก็มีป้ายส้มๆตรงนี้นะครับ ด้านข้างเขียนเหมือนกันเป๊ะเลย เดี๋ยวซูมให้ดู detail รองเท้าคู่นี้สองคู่นี้เหมือนกัน ต่างกันแค่สี แล้วก็อ่าเกือบลืมพูด insole ด้านในคู่นี้จะเป็นสีส้มนะครับผม คร่าวๆสำหรับรองเท้าคู่นี้ประมาณนี้คุณภาพหนังเหมือนกันไม่ต่างกันมาก เดี๋ยวไปฟังสรุปกันครับ ครับผมมาสรุปกับรองเท้าวันนี้ทั้งสองคู่ที่เอามาก็คือ Nike Dunk Low Off-White x Futura สำหรับผมแล้วเนี่ยส่วนตัวผมชอบคู่สีส้มมากกว่า เพราะว่า detail ตรง toe box เนี่ยมันเห็นชัดเจนกว่าเนาะเหมือนเป็นลายสเปรย์แล้วก็เป็นลายกราฟฟิตี้ของลุง Futura แล้วผมชอบ detail ของรองเท้าทั้งคู่อยู่แล้วสำหรับไอ้เชือกที่มันเพิ่มให้มาแล้วก็ detail อื่นๆที่แทรกลงไปในรองเท้าทั้งสองคู่นี้นะฮะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดเข้าเมืองไทยก็ควรหาซื้อหากดกันนะครับ เพราะว่าคุณภาพหนังเนี่ยก็คือดีทั้งคู่ควรจะซื้อแต่ถามว่าใส่สบายไหม Dunk อ่ะ มันไม่เคยใส่สบายครับพี่น้องครับ <laughs> ต้องเผื่อใจไว้นิดนึงนะฮะ แต่อาจจะมีลุ้นในตัว The ทเวนตี้ ของ Off-White ที่ทำกับ Nike ในปีนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะเข้าแล้วก็คุณภาพหนังน่าจะเป็นประมาณแบบนี้เหมือนกัน ข้อดีของรองเท้าทั้งสองเอ่อทั้งสองคู่นี้ในคอลเลกชันนี้ก็คือ นี่ ตัว insole ที่ให้มาด้านในเนี่ยมันเป็นผ้าพิมพ์ มันไม่ได้สกรีนเนาะตรงคำว่า Nike เวลาใส่ไปมันจะไม่ลอก เพราะอย่างจอแดนหรือว่ารองเท้าคู่อื่นๆบางคู่ที่มันสกรีนมามันก็จะลอกนะครับ หวังว่าวันนี้เพื่อนๆได้รับชมถึงตอนนี้แล้วก็จะได้สาระความรู้ในการตัดสินใจซื้อรองเท้าในครั้งต่อไปสำหรับ Nike Dunk ครั้งหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณที่ support กันนะครับ บ๊ายบายและมีความสุขในการใส่รองเท้า